เป็นเสียงแบบเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของเราครับ โย่สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตามติดชีวิต 4 ล้อครับผม วันนี้นะครับ โอ้โห แค่มายืนตรงนี้รู้สึกถึงความเป็นมหาเศรษฐีอีกแล้วนะครับ ผมอยู่กับน้อง Rolls-Royce Spectre นะครับ ที่เป็น EV คันแรกของโลกของ Rolls-Royce นะครับ แล้วก็แถมน่าจะเป็น EV ที่แพงที่สุดในโลกเหมือนกันครับ กับน้อง Rolls-Royce Spectre มาพร้อมกับค่าตัวเบาๆครับผม เริ่มต้น 31 ล้านบาทครับ ตอนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนคงคิดเหมือนผมนะครับว่าเฮ้ยเจ้า Spectre ออกมาเนี่ยเป็นโรลสรอยทรงคูเป้ก็คงจะคล้ายๆ หรือว่ามาแทนน้อง Rolls-Royce Wraith ใช่ไหมเพราะส่วนตัวผมนะในบรรดาโรลสรอยทุกคันเนี่ยผมชอบ Wraith มากที่สุด เพราะมันดูเท่ทุกคนยิ่งเป็น Black Badge นะครับ ดุดันนะแล้วก็ดูสปอร์ตดูวัยรุ่นนะครับแต่ไม่ใช่นะเพราะว่า Rolls-Royce Spectre คันนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าดูขนาดเนี่ยเขาใหญ่โตมากนะทุกคนเทียบกับน้อง Ghost ข้างๆเนี่ยแทบจะขนาดเท่ากันนะฉะนั้นคันนี้นะครับคือมาแทน Phantom Coupe ครับโอ้โหได้ยินคำว่า Phantom นี่ขนลุกเลยนะครับทุกคนเพราะว่า Phantom เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการงานสร้างมากที่สุดของโรลสรอยนะครับและยิ่งเป็นตัวคูเป้เนี่ยทุกคนดูความยาวแบบยาวมากนะครับมาเริ่มที่ดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลยนะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นแบรนด์ค่ายรถยนต์ทำรถ EV ใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่าความเป็น EV ของรถยนต์เนี่ยมันจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะแบบเฮ้ยเห็นปุ๊บรู้เลยอ่ะอันนี้ EV แน่นอนไม่ใช่รถที่มีเครื่องยนต์สันดาปแต่โรลสรอยนะครับถ้าเพื่อนดูเนี่ยเราแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างแล้วว่าเฮ้ยนี่คือ EV 100% จริงๆหรอของโรลสรอยนะครับภายใต้คอนเซปต์ของเขานะครับ Rolls-Royce First Electric Second นะครับยังไงเขาคงให้ความสำคัญกับความเป็นโรลสรอยต่อลูกค้าโรลสรอยอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับข้างหน้าของเขานะครับทุกคนนี่คือกระจังหน้าที่กว้างที่สุดของโรลสรอยนะครับซึ่งมาจากวิหารแพนธีออนนะครับและแน่นอนครับข้างในเนี่ยก็จะมีไฟเรืองแสงออกมานะยิ่งเราขับกลางคืนนะมันจะดูอลังการแบกวิหารมาข้างหน้าข้างบนเนี่ยเป็นนางฟ้า Spirit of Ecstasy ที่ ถูกดีไซน์ใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโรลสรอยอยู่ที่บ้านนะครับต้องกลับไปดูนะครับว่าขาของนางฟ้าเนี่ยยืนไม่เท่ากันนะครับ เมื่อกี้ผมกลับไปดูนะครับ ก็เลยรู้เลยนะครับว่าอ๋อที่บ้านไม่มีโรลสรอยนะครับ ก็เลยต้องมาดูที่นี่นะครับ ซึ่งจริงๆในโรลสรอยโมเดลอื่นเนี่ยเขาจะยืนขาชิดกันใช่ไหมแล้วก็กางปีก แต่ว่าในของ Spectre นะครับเขามีการปรับแต่งนะครับ research ใหม่ให้ขาข้างซ้ายเนี่ยก้าวมาข้างหน้า และปีกของเขาเนี่ยลู่ลมมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับใช้เวลา research อยู่ 830 ชั่วโมงในอุโมงค์ลมเพื่อให้ได้ค่า CD หรือแรงเสียดทานอากาศน้อยที่สุดครับทุกคนนะ 830 ชั่วโมง แค่นางฟ้าอย่างเดียวนะครับ ทุกคนไม่ธรรมดามากๆนะ แล้วถ้ามาดูไฟหน้าของเขาครับ อันนี้เป็นไฟหน้าสไตล์ที่ผมชอบมากอะเราก็ไม่คิดว่าจะมีโรลสรอยทำไฟหน้าได้เท่ขึ้นขนาดนี้นะ นี่คือดูแบบเฮ้ยวัยรุ่นมากอะทุกคนแบ่ง LED daylight ข้างบนไฟใหญ่ข้างล่างนะทำให้ถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราจะนึกถึง DNA ความเป็น Phantom นะครับที่เขาจะแบ่งไฟบนล่างนะมันจะดู grand ด้วยแล้วก็ด้วยความเป็น Spectre มันจะดู modern มากขึ้นถูกใจวัยรุ่นมากขึ้นนะครับแน่นอนนะครับในปกติเนี่ยโรลสรอยก็จะแบกเครื่องยนต์ V12 ใหญ่ๆนะครับเงียบที่สุดในโลกและก็นิ่งที่สุดในโลก แต่ด้วยความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยกระจังหน้าตรงนี้แทนที่จะเอาลมไปเป่าเครื่องยนต์ก็ไม่มีแทนนะครับแต่กลายเป็นการแหวกอากาศให้เอาลมต่างๆเนี่ยเข้าไปเป็น aero ผ่านตัวรถของเขาไปครับและข้างล่างนี้นะครับ นี่ใหญ่กว่ากำปั้นของผมอีกทุกคน นี่คือศูนย์รวมเรดาร์ต่างๆนะครับความอัจฉริยะของรถยนต์ที่รวมไว้ใน Rolls-Royce 3.0 คันนี้ครับเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด และก็เจ๋งที่สุดครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี่แค่เบื้องต้นนะครับก็เลยทำให้ค่า CD ของน้อง Rolls-Royce Spectre คันนี้เนี่ยต่ำมากนะทุกคนเหลือแค่ 0.25 ซึ่งน้อยกว่าน้อง Huracan ของผมอีกอะทุกคนเวอร์ปะเวอร์มากอะรถหน้าตาอย่างนี้นะ แต่ค่าแหวกอากาศน้อยกว่า มาดูข้างๆของเขาทุกคนเราจะเห็นความใหญ่และก็อลังการหลายส่วนมากๆนะ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ขอบอกก่อนเลยว่าสีนี้นะเป็นสีเปิดตัวที่สวยมากนะครับ นี่คือสี Chartreuse นะครับ จะเป็นสีเขียวเหมือนเป็นเครื่องดื่มของฝรั่งเศสที่เขาฮิตฮิตกันนะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำเนี่ยสีดำถ้าเรามามองดีๆนะครับ สีนี้เขาเรียกว่า Black Diamond ซึ่งที่มาของเขานะครับ ถ้าเราขับออกแดดหรือเอาไฟส่องเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะมีประกายเหมือนความเป็นเพชรเนี่ยเยอะมากๆ สวยงามมากนะครับ แน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับ ถ้าเราอยากได้สีแบบนี้ก็เตรียมเงินไว้เพิ่มนะครับ ประมาณเกือบๆ 4 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ นี่นะครับทุกคน Rolls-Royce Spectre ของเขาเนี่ยเราก็ได้แม็กใหญ่ที่สุดเท่าที่ Rolls-Royce จะมีนะครับ เป็นแม็ก 23 แน่นอนเราได้ยินเขาว่าแม็ก 23 เนี่ยโอ้โห มันต้องแบบเวอร์วังอลังการมากนะ แต่ด้วยความที่ Spectre คันนี้นะครับมีความใหญ่มีความเป็น Phantom Coupe เนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันดูพอดีนะ ดูกำลังดี จริงๆ ได้อีกนิ้วหนึ่งด้วยนะ เอาให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ใส่ spacer ยื่นออกมา <laughs> ล้อเล่นนะครับไม่ต้องก็ได้นะครับ มาดูด้านข้างครับ การออกแบบรถเนี่ยให้มันดูสวย ถ้าเกิดรถเล็กเนี่ยผมว่าไม่ค่อยยาก เพราะว่าอะไรต่างๆ มันไม่ได้มีพื้นที่เหลือเยอะ แต่ด้วยความเป็นโรลสรอยการที่เขาจะใส่เส้นหรือการดึงอะไรออกมาเนี่ยมันไม่ง่ายนะทุกคน ฉะนั้นครับโรลสรอยเขาเลยได้จัดการเพิ่ม 3 เส้นที่สำคัญของรถเขา แล้วก็เป็น 3 เส้นที่สำคัญของโรลสรอยด้วย อันดับแรกครับ roof line ข้างบนนะครับ นี่ก็แน่นอนนะครับทำหลังคาแบบนี้ก็จะช่วยเรื่อง aerodynamic แล้วก็เรื่องของความสวยงาม เขาจะมี shoulder line ตรงกลางตรงนี้นะครับ เพิ่มสันออกมาทำให้รถเขาเนี่ยดูดุดัน ดูน่าเกรงขามมากขึ้นครับ และที่สำคัญเลยครับ นี่คือ wharf line นะครับ ไอ้เส้นแบบนี้เราจะเห็นได้ตามเรือยอชต์แพงๆ หรือว่าเรือของเจ้าของโรลสรอยนะครับที่เขาจะทำให้รู้สึกว่าถึงแม้ว่ารถเขาจะจอดหยุดนิ่งเนี่ยแต่ก็เหมือนกับเรือยอชต์เนี่ยลอยอยู่บนน้ำนะครับ ถ้าเกิดมาดูตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเส้นของเขาเนี่ยมีการหักเหของแสงตลอดเวลานะครับทำให้มันสวยงามมากขึ้นครับ แล้วยิ่งเวลาวิ่งนะครับสะท้อนกับถนนเนี่ยโอ้โหอย่างกับเรือยอชต์กำลังแหวกอากาศ เอ้ยแหวกน้ำครับ และแน่นอนนะครับประตูนี่คือผมว่าผมก็เป็นคนที่ขนาดไซส์วัยรุ่นชายไทยนะครับสูง 177 แต่เพื่อนๆดูประตูของเขาดิครับใหญ่มาก 1.5 เมตร แล้วก็เชิญครับผมเชิญครับ เชิญครับนี่ effortless นะครับใช้แค่นิ้วแตะๆสามารถเปิดประตูได้ แล้วก็สามารถใช้นิ้วแตะเบาๆนะครับ โอ้โห เป็นไงทุกคนแค่นี้ก็รู้สึกถึงความเป็นเศรษฐีแล้วนะครับ แต่จะว่าไปนะครับ นอกจากความสวยงามตรงนี้ เรายังเห็นวิศวกรรมขั้นเทพของโรลสรอยนะทุกคน ปกติเราจะเห็นว่าหูหลังคาใหญ่ขนาดเนี้ยเรามีเสา A ไม่มีเสา B และก็เสา C เท่านั้นเองนะทุกคน แน่นอนสำหรับคนที่นั่งข้างหลังก็จะเพิ่มความโปร่งในการมองวิว take view ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับ แต่ในเรื่องของวิศวกรรมเนี่ยโรลสรอยก็จะโชว์ว่าเนี่ยเป็นไงเราสามารถที่จะออกแบบโครงสร้างโลหะวิทยาหลักการต่างๆเนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีเสารับน้ำหนักตรงนี้ได้ ที่เจ๋งกว่านั้นครับทุกคนดูตรงนี้ครับ แน่นอนเราซื้อโรลสรอยนะครับลงจากโรลสรอยสมมติเราฝนตกมา เวลาขับเข้าหน้าโรงแรม ขับเข้าคฤหาสน์เราเกิดอะไรขึ้นครับ เวลาเปิดประตู น้ำมันหยดจากหลังคาใช่ไหมทุกคน ฉะนั้นครับทีมโรลสรอยเนี่ยได้ไปส่งทีม research ขนาดของเม็ดฝนนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเม็ดฝนที่ตกกันทั้งโลกเนี่ยมันเม็ดขนาดไหนเวลาหยดออกมานะครับและเขาก็ได้สร้างไอ้ช่องตรงเนี้ยร่องเนี้ยให้รองรับพอดีกับเม็ดฝนทั้งหมดนะครับต่อไปเพื่อนจะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะเราเปิดประตูขับตากฝนกลับมาที่คฤหาสน์หน้าบ้านเปิดประตูไม่ต้องกลัวเม็ดฝนหยดใส่เราอีกต่อไปนะครับนี่ก็จะรีดลงออกทั้งหมดครับนี่ครับทุกคนที่เติมพลังแบตเตอรี่ของเขานะครับเราจะแน่นอนนะครับมีทั้ง AC และ DC นะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้า Rolls-Royce Bangkok นะครับเขาจะแถมที่ชาร์จ AC ไปติดตั้งให้ที่บ้านด้วย เป็นไง อันนี้เนี่ยต้องซื้อแล้วนะครับทุกคนแถมที่ชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใหญ่มากนะครับ 102 กิโลวัตต์อาวนะครับ หรือวิ่งได้ 530 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับ นี่เป็นมาตรฐานที่เชื่อถือได้ ช่องชาร์จ AC รองรับได้ 22 กิโลวัตต์ ส่วน DC เนี่ย 195 กิโลวัตต์ถ้าเราสามารถชาร์จ DC ได้นะครับ แค่ 9 นาทีเนี่ย เพื่อนๆก็วิ่งได้แล้ว 100 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าเราจะชาร์จจาก 10 ถึง 80% ก็ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ซึ่งเพื่อนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นจะถึง 1,000 กิโลเลย พูดถึงทีม research อีกแล้วนะครับ ทีม research ของโรลสรอยเนี่ยไปศึกษามาแล้วนะครับว่าเจ้าของโรลสรอยส่วนใหญ่เนี่ยมีรถอยู่อย่างน้อย 7 คันนะครับที่บ้านส่วนใหญ่ขับรถเนี่ยถ้าใช้โรลสรอยประมาณ 30 กิโลเมตร แต่ถ้าจะเดินทางไกลกว่านั้นเจ้าของโรลสรอยก็จะใช้ private jet ครับ ทุกคนครับนี่คือไฟท้ายโรลสรอยที่ผมชอบที่สุดละเท่มากอะ่ะคือมันถูกใจไปหมดเลยเนาะอะไรมันก็โดนไปหมดเลยนะครับนี่นะครับนอกจากความเท่นะครับทางวิศวกรของโรลสรอยเนี่ยบอกว่าไฟท้ายนี้เขาไม่ได้ใช้การแค่ติดตั้งธรรมดาแต่จะต้องมีการเจาะตัวถังและฝังเข้าไปซึ่งถามว่าเจาะตัวถังแล้วทำไมนะครับแน่นอนนี่ก็คือการบ่งบอกถึงความแม่นยำนะครับของวิศวกรที่ใช้ handcraft ทั้งหมดขึ้นมาแล้วก็ฝาท้ายนะครับ ไม่ได้นะครับถามว่าทำไมนะครับก็ ไม่น่าถามนะผมเนี่ยเพราะว่าเจ้าของโรลสรอยเนี่ยเขาก็คงมีผู้ช่วยนะครับเวลาไปช้อปปิ้งสยามพารากอนเซ็นทรัลเอมบาซีก็จะต้องเป็นแบบ VIP เข้าไปอยู่แล้วคงไม่ได้แบบว่าแบกมาเป็นกระสอบกระสอบนะครับแล้วก็เตะนะครับมันดูไม่สง่างามนะครับผิดหลักผู้ดี British นะครับแล้วก็เลยต้องแบบ เป็นไงถ้ามันดูใช้ได้นะและแน่นอนนะครับพรมตรงนี้ยังนิ่มเลยทุกคนนะจะว่าไปนะครับที่บอกไปว่าเรื่องของการ research ผู้ใช้ของโรลสรอยเนี่ยเจ๋งมากนะครับหนึ่งในปัญหาเนี่ยที่เวลารถของเราเนี่ยจะมีช่องเก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินใช่ไหมครับเราเปิดไงครับเราก็เปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ หยิบของนะครับมีอะไรบ้างบางทีมือเดียวมืดๆมองไม่เห็นเราก็ต้องแบบ ท่านี้ใช่ไหมครับผิดหลักผู้ดีอังกฤษนะครับถ้าเป็นเราเนี่ยจะเปิดหยิบใช้อะไรเนี่ยโรลสรอยคิดมาให้แล้วครับถ้าซื้อไปนี่ต้องเรียกเพื่อนมาดูนะว่ารถทำได้เปล่าดูนะ1 2เฮ้ยดู แล้วเกิดอะไรขึ้นครับเราก็สามารถใช้2มือได้นะครับ หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาดูหน่อย ปกติอันนี้ก็น่าจะแบบ 700-800 นะครับแต่ว่าของโรลสรอยก็สัก 40,000 นะครับป้ายตั้งเอาไว้รถจอดนะครับอันนี้ผมเดาราคาเล่นๆนะครับเหมือนดั่งที่คุณเซอร์เฮนรี่รอยส์พูดไว้ว่า small things make perfection but perfection is not small thing รายละเอียดเล็กๆเนี่ยสร้างความสมบูรณ์แบบแต่ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ Spectre อุ้ย นี่ปิดประตูแค่บานเดียวนะทุกคน รู้สึกถึงความเงียบนะครับความเงียบพูดถึงความเงียบกันหน่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยใน Rolls-Royce Ghost ที่เรารีวิวมาเงียบมากที่เขาใส่วัสดุซับเสียงมา100กิโลเนี่ยแล้วก็โอ้โหอลังการแล้วใช่ไหมครับแต่ Spectre นะครับใส่วัสดุซับเสียงทั้งหมดเนี่ย700กิโลกรัมถามว่าอะไรหนัก700กิโลกรัมนะครับนั่นคือเขารวมแบตเตอรี่ของเขานะเพราะว่าแผงแบตที่ติดอยู่กับเชสซีล่างของเขาเนี่ยทำให้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับรถและแถมยังช่วยให้ซับเสียงได้ดีขึ้นนะครับจริงๆรถคันนี้เงียบมากเลยคือถ้าปิดประตูหมดนะครับเหมือนเราอยู่ในห้องแบบโรงหนังที่แบบเขาปิดประตูหมดอะทุกคนที่พูดแบบฮู้แล้วไม่มีเสียงสะท้อนเลยอะเสียงที่เราพูดมันหมดก่อนปากเราอะเคยรู้สึกว่าแบบพูดแล้วแบบปากยังขยับอยู่แต่เสียงมันหายไปแล้วอะประมาณนั้นนะทุกคนภายในของ Rolls-Royce นะทุกคนแน่นอนเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับเราก็ชินกับ Rolls-Royce แล้วว่าเขาสามารถ customize ได้ทุกอย่างทุกชิ้นทุกแบบเท่าที่เราจะมีเงินทำได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราแปลกใจก็คือด้วยความเป็น Rolls-Royce EV นะครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะต้องแบบชอบใส่ลูกเล่นตามภาษารถ EV แบบจอ hyper จอใหญ่ๆ จอเวอร์ๆนะครับแต่ไม่เลยนะครับยังคงแนวคิดเดิม Rolls-Royce First Electric Second อยู่ดีนะครับภายในทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆชินกับ Rolls-Royce ที่บ้านขึ้นมาขับ Spectre วันนี้รับรถขับออกไปชินหมดเลยเพราะว่าทุกอย่าง Layout แทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับเราสามารถใช้งานเหมือนกับรถที่จอดอยู่ที่บ้านเราได้เลยนะครับขนาดปุ่ม Start อ่ะยังใช้คำว่า Start Engine อยู่เลยทุกคนแม้ว่าจะไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับแต่แน่นอนจอตรงกลางเนี่ยเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมต้องบอกเลยว่า เสียงออกแนวแบบวงออเคสตรานะยิ่งใหญ่มหาเศรษฐีจอตรงกลางตรงความเร็วตรงนี้ทุกคนเราจะมีเห็นว่าคันนี้ได้สีเหลืองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางโรงงานมี10สีซึ่งถามว่าเราปรับได้10สีไหมไม่ได้ครับเราเลือกได้แค่วันรับรถว่าเราจะเอาสีอะไรสมมติเราอยากได้สีส้มหรือสีน้ำเงินเราบอกเขาเลยว่าจะเอาสีส้มหรือน้ำเงินเขาจะเซตไว้จากโรงงานและจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปครับเราไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้แน่นอนนะครับคันเกียร์ของ Rolls-Royce ก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้นะครับปกติปุ่มนิ้วโป้งเรานะครับจะกดก้านเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ต่ำใช่ไหมด้วยความเป็นรถ EV แล้วนะครับมีมอเตอร์หน้าหลังขับเคลื่อน4ล้อมีระบบเลี้ยว4ล้อด้วยนะ585ม้ากับ900นิวตันเมตรแรงบิดนะครับจะมีระบบ B มาให้พูดง่ายคือระบบ Curves นะครับเวลาเราสามารถปรับความหน่วงของมอเตอร์ได้นะครับปรับได้ถึงขนาดขับ one pedal ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะนี่ครับอยากให้ดูตรงนี้นี่คือ Illuminated Fascia หรือคอนโซลหน้าเรืองแสงนะครับเป็นกลุ่มดาวกว่า 1,584 ดวง ซึ่งสวยงามมากนะทุกคน เป็นส่วนหนึ่งของปีกนางฟ้ามาใส่นะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นของเรานะครับ จริงๆไม่แพงเลยนะ เขาบอกว่าตกแล้วเนี่ยดาวดวงละ100 กว่าบาทเองนะทุกคน แต่จะซื้อทีหนึ่งต้องซื้อ 5,000 กว่าดวงเลยนะครับ ฉะนั้นออปชันนี้ก็ 500,000 กว่าบาท แต่สำหรับลูกค้า Rolls-Royce นะครับ no problem จัดมานะครับ ใส่เพชรได้ยิ่งดีนะทุกคนนะ สิ่งที่เพิ่มเติมจากรุ่นก่อนๆที่ไม่เคยมีมาก่อนใน Rolls-Royce นะครับ นั่นก็คือแผงประตูด้านข้างที่เราสามารถใส่เหมือนเป็นกลุ่มดาว เป็นการเรืองแสงออกมาได้นะทุกคนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยงามมากนะครับ แน่นอนซื้อ Rolls-Royce ถ้าไม่กดออปชั่นดาวกลุ่มดาวต่างๆ บนหลังคาเนี่ยมันจะไม่ได้นะทุกคนนะครับ เราก็มีมาให้เหมือนกันนะแล้วรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีเป็นดาววิ่งวิ่งได้เปลี่ยนกลุ่มดาวได้อะไรได้นะครับ นี่คือสาย fiber optic นะครับที่ถูกร้อยด้วยมือของมนุษย์ทั้งหมดนะครับ และนอกจากที่ความหรูหราของเขาแล้ว การสัมผัสยังหรูหราด้วยครับ ดูฟังเสียงช่องแอร์นะครับ และเสียงนี้ครับ จริงๆ ทุกเสียงของโรลสรอยที่เราสามารถสัมผัสได้นะครับ เขาพยายามจะทำให้เป็นเสียงแบบแก้วไวน์กระทบกัน เป็นการเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของเราครับ วันนี้มีเรื่องจะฉลองครับ พรุ่งนี้หวยออก
เลขที่ออก
โอเค พูดถึงที่นั่งด้านหลังกันหน่อยนะครับ ข้างหน้านี้เมื่อกี้คือ position การขับของผมเลยนะครับ ข้างหลังนั่งสบายมากเพื่อนๆ นั่งสบายมากๆนะครับ เฮ้ย นี่คอนโซลมีแบบอุ่นด้วยเหรอทำคอนโซลอุ่นทำให้แขนเราแบบนุ่มสบาย แบบไม่หนาวนะครับ อุณหภูมิกำลังดีนะครับ แน่นอนฉลองอีก เสียงแหลมขึ้น เป็นการฉลองคนละเรื่องกัน ก็แน่นอนที่นั่งข้างหลังเนี่ยปกติเราเคยไปนั่ง Wraith ก็สบายเหลือเฟืออยู่แล้ว ยิ่งเป็น Spectre นะครับ ยิ่งสบายมากขึ้นอีกเพราะเขาใหญ่มากขึ้นนะครับ ดูครับ โอ้โห legroom เหลือเป็นฝ่ามือนะครับ headroom 177 ก็เหลือแบบกำปั้นหนึ่งนะครับ ทุกคนสบายมากนั่งไปต่างจังหวัดไปพัทยาสบายนะครับ อ๋อ นี่เรากดออปชั่นเบาะร้อนขึ้นมาเนี่ยเริ่มอุ่นขึ้นมาตามที่วางแขนนะครับ ถึงเบาะหลังเหมือนกับนั่งในสปานะครับ แล้วก็มีปุ่มกดเรียก butler นะครับ รูปแบบ config ข้างในเนี่ย ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอยากได้เป็น 3 ที่ 3 seat ได้ไหมไม่ได้นะครับโรลสรอยเนี่ยจัดมาให้เป็นคอนโซล fix แบบนี้เลย แล้วก็เป็น 2 seat VIP แบบนี้ในทุกรูปแบบเลยนะครับ ก็แต่ผมว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าถ้าจะนั่งคูเป้จริงๆอ่ะ2+2 ดีกว่า แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กนะครับ ก็มี ISOFIX มีติดคาร์ซีทได้ไม่ต้องห่วงนะครับ หมดปัญหาเรื่องนี้ไป โอ้โห เป็นไงครับทุกคน ลงมานี่มีสง่าราศีนะครับ ดูแบบเป็นเศรษฐีทันทีนะทุกคนครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถมาดูคันจริงได้ที่ Rolls-Royce Bangkok นะครับ ผมว่าสวยมากเลยนะ แล้วก็น่าจะวัยรุ่นน่าจะชอบกันหลายคนนะครับ เพื่อนๆคิดไงกันบ้างครับ ใครมี Rolls-Royce รุ่นไหนที่ถูกใจกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พิมพ์คุยกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Rolls-Royce Motor Cars Bangkok มากๆครับที่ให้เกียรติพวกเรามาบุกนะมาจับจองมาไม่ได้จองนะครับ แค่มาจับเฉยๆนะครับ วันนี้คือถูกใจมากนะ เท่มากอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีโมเดลแล้วนะครับ 1 คัน <laughs> แค่โมเดลยัง 80,000 กว่านะทุกคนแต่ว่าสวยงามจริงๆนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ